ตอนที่ 1ของค้ำประกัน ในห้องทำงานชั้น3ซึ่งเป็นชั้นบนสุดของอาคารมีขนาดไม่ใหญ่ไม่สมฐานะผู้มาเยือน หากแต่สมใจผู้เป็นเจ้าของที่ไม่ชอบใช้อะไรหรูหราฟู่ฟ้า อากาศด้านนอกเย็นสบาย ทั้งในห้องเปิดแอร์เย็นฉ่ำแต่กลับทำให้คนที่บากหน้ามาเหงื่อออกจนเปียกชุ่มไปทั้งมือและเท้า แผ่นหลังชื้นเหงื่อบ่งบอกว่าเขากำลังเครียด10 ล้านที่พ่อคุณทำสัญญาไว้ก่อนตายผมยังไม่เคยเห็นเงินต้น ดอกก็แค่เล็กน้อย ถูกกว่าไปกู้ธนาคาร แล้วนี่ยังจะให้ผมปล่อยกู้อีก คุณคิง ผมไม่ได้ทำการกุศลนะ ธีรดลเดชสิรินั่งเคาะนิ้วลงบนโต๊ะ แต่ถ้าคุณไม่ช่วย ผมก็คงไม่มีปัญญาหา10 ล้านที่ไหนมาคืนคุณอรัญกิจจาวงศ์หรือคิงรู้สึกเสียหน้าอยู่มากแต่เขาหมดหนทางให้พึ่งพิงแล้วจริงๆ ติดต่อทุกธนาคารก็ไม่มีที่ไหนยอมอนุมัติวงเงินกู้ให้ ทำไมคุณไม่ขายซุปเปอร์คาร์คันที่ใช้อยู่นั่นล่ะ ความจริงผมก็ไม่ได้อยากแส่เรื่องส่วนตัวใคร แต่การใช้รถยุโรปหรือรถญี่ปุ่นที่ราคาถูกลงหน่อย ก็น่าจะช่วยให้คุณมีเงินมาหมุนเพิ่มขึ้น ธีรดลมองลงไปยังลานจอดรถนอกหน้าต่าง ตั้งใจแนะนำตามวิสัยทัศน์ของคนที่อายุมากกว่าเกือบ10 ปี แต่มองดูก็รู้ว่าคนที่เขาคุยอยู่นั้นมีอาการที่เรียกว่าจมไม่ลง มันไม่พอสิ ขายได้ไม่เท่าไหร่ อีกอย่าง การเปลี่ยนไปใช้รถที่ราคาต่ำกว่าคันเดิม มันจะทำให้ภาพลักษณ์ของผมดู drop ลง คุณทีก็เป็นนักธุรกิจน่าจะเข้าใจผม เอาเป็นว่าคุณเรียกดอกเบี้ยมาได้เลย ระหว่างเนี้ยผมสัญญาว่าจะจ่ายตรงเวลา ผมไม่เคยทำธุรกิจปล่อยเงินกู้ ที่ตอนนั้นยอมก็เพราะพ่อคุณเคยมีบุญคุณกับผม อีกอย่าง คุณเองก็เป็นหนี้อยู่หลายธนาคาร แต่ละเดือนคงต้องทำงานหนักมาก แล้วจะหาเงินมาส่งดอกเบี้ยผมทันเหรออรันหน้าชาเมื่อถูกพูดดักคอ ทันครับ ขอแค่คุณทีให้โอกาส ระบุเปอร์เซ็นต์ลงในสัญญาได้เลย ถึงจะไม่มั่นใจ แต่ตอนนี้อรันต้องการเงินสักก้อนมาต่อลมหายใจจึงรับปากไปโดยไม่คิดถึงอนาคต ธีรดลนิ่ง คิดถึงความคุ้มค่า เอาจริงแทบไม่มี ทุกอย่างอยู่ที่ความพอใจล้วนๆ แต่เขาก็เป็นคนทำธุรกิจ จะลงทุนโดยไม่ได้ผลตอบแทนก็ดูโง่ไปหน่อย คุณจะเอาอะไรมาค้ำประกัน คำตอบของอารันคือความเงียบ ปฏิกิริยาชะงักเล็กน้อย ทำธีรดลเสยะยิ้มมุมปาก เขาต้องรู้อยู่แล้วว่าทั้งบ้านเต็นท์รถและอาคารบริษัทนำเข้าของกิจจาวงศ์ล้วนติดจำนองทั้งสิ้น ไม่เว้นแม้แต่ซุปเปอร์คาร์คันโปรดที่ขับมาด้วย คือผม ถ้าพ่อคุณยังอยู่คงเสียใจมากที่เห็นคุณบริหารงานล้มเหลว คนฟังใช่จะไม่รู้ สมัยพ่อเขายังอยู่อาจมีหมุนเงินไม่ทันบ้างแต่ก็แค่ช่วงสั้นๆ ไม่เคยตึงมือถึงขนาดชักหน้าไม่ถึงหลัง เป็นเพราะเขาเองที่แอบดึงเงินบริษัทไปเปิดเต็นท์รถมือสอง บ้าจี้ตามกลุ่มเพื่อนไฮโซที่เรียนจบพร้อมกันจากเมืองนอก ทั้งที่ยังไม่เก่งกาจงานบริหารแต่กล้าใช้เงินเกือบ100 ล้านในการลงทุนทำธุรกิจ พอขายรถหรูไม่ทันแถมเกิดขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเลยฉุดให้ทุกบริษัทในมือดิ่งลงเหวอย่างที่เป็นอยู่ คุณอยากได้อะไรก็พูดมาตรงๆเลย ใช่จะไม่รู้ว่าธีรดลคิดอะไร ดูจากสายตาเขาครั้งก่อน ถ้าให้คาดเดาคงมีสิ่งที่จดจ้องอยู่ ในเมื่อคุณไม่มีอสังหาริมทรัพย์มาค้ำประกัน ผมก็คงช่วยคุณไม่ได้ เว้นแต่ว่า คุณจะมีของที่มีค่ามากกว่ามาเสนอจนผมต้องร้องว้าวเพราะตื่นเต้นจนตัวสั่น คนพูดยิ้มน้อยๆที่มุมปาก มองไปแล้วก็คล้ายยิ้มเยาะ คือผม อีกฝ่ายจุกอยู่ในลำคอฝ่ามือเริ่มเปียกชื้นขึ้นอีกอรันเครียดหนักกว่าเดิม คุณจะกลับไปคิดดูก่อนก็ได้นะ ผมไม่รีบ เขายิ้มมากขึ้นจนรอยยิ้มลามขึ้นไปถึงดวงตา แล้วถ้าผมจะขอเพิ่มวงเงิน รอยยิ้มเฉกเช่นปีศาจทำอรันชะงัก ก็ต้องดูว่าผมคุ้มไหม คุณยังไม่ทันเสนอผลประโยชน์ให้ผมเลยก็จะขอกู้เพิ่มละ มหาวิทยาลัยนานาชาติแห่งหนึ่ง ชายหนุ่มร่างสูงหน้าตาดีเดินหอบดอกกุหลาบช่อใหญ่ไว้ในอ้อมแขนเรียกเสียงกรี๊ดเบาๆจากบรรดาสาวน้อยข้างทาง แน่ละเพราะนอกจากจะเป็นดอกไม้แสดงความรักแล้วมันยังดอกใหญ่และช่อใหญ่มากจนพาให้จินตนาการไปถึงราคาและความสวยของผู้รับ แม้จะมีเสียงอื้ออึงตลอดทางแต่หญิงสาวที่เป็นเป้าหมายกลับไม่ได้ยิน เสมือนกำลังเดินทางเข้าสู่อีกโลกผ่านหน้าจอแท็บเล็ต นิ้วเรียวสวยปัดเลื่อนหน้าจอไปมาพร้อมกับย่นคิ้ว ขณะถูกยืนจ้องเขม็งก็ยังไม่อาจทำให้อันตรากิจจาวงศ์รู้สึกตัว ไม่รับรู้ถึงการมาถึงเพราะกำลังตั้งใจอ่านข้อมูลในอินเทอร์เน็ตที่ต้องใช้งาน <coughs> เสียงกระแอมดึงเอาความสนใจของสาวสวยให้หันมอง อาร์มี่ โหยควีนน่ะเรียกชื่อนี้อีกแล้ว เป็นชื่อที่เพื่อนๆล้อเขาตั้งแต่ออกไปเต้นสาวสะโพกในกิจกรรมรับน้องใหม่สมัยเรียนปริญญาตรี เห็นผู้ชายหน้าตาดีทำท่าหมดอารมณ์แล้วพาให้หายเครียดจนต้องหัวเราะ ตกใจนี่นาอยู่ๆก็มา รู้ได้ไงว่าควีนนั่งอยู่ตรงเนี้ย ไอ้เพียวบอกว่าแล้วเชียว เธอเพิ่งแยกกับเพียวพิมพาเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนชั้นมัธยมที่เรียนด้วยกันมาจนถึงระดับปริญญาโทตอนนี้ ชายหนุ่มยื่นดอกกุหลาบช่อใหญ่ให้เธอก็รับไว้เหมือนเป็นเหตุการณ์ปกติ ยิ้มนิดๆไม่มีเก้อเขิน ซื้อมาอีกแล้ว เปลืองเงิน เขามักซื้อดอกไม้เมืองนอกช่อใหญ่ๆให้เธอทุกสัปดาห์ ถ้าเป็นควีนมากกว่านี้อาร์มก็ให้ได้ อาร์มหรืออินทัศสอดตัวเข้านั่งในเก้าอี้ม้าหินเคียงข้าง แล้วนี่ทำอะไรอยู่น่าเครียดเชียว สำหรับเขาแม้เธอเครียดก็ยังสวย หาข้อมูลทำงานวิจัยอ่ะ ยังหาได้ไม่ครบเลย จะลงมือเขียนก็กลัวว่าข้อมูลยังไม่แม่นแล้วจะขายขี้หน้า ชายหนุ่มพยักหน้า นวดให้ไหม คิ้วย่นเชียว เอาสิ ถ้าอาไม่ทักควีนคงไม่รู้ว่าตัวเองเครียด อันตรายื่นหน้าให้ อินทัศใช้สองนิ้วคลึงที่หว่างคิ้วอย่างตั้งอกตั้งใจ เอารถมาหรือเปล่า อินทัศถามหลังจากนวดไปพักหนึ่ง หญิงสาวส่ายหน้าซึ่งไม่ได้ผิดไปจากที่คาด อันตราไม่ชอบขับรถมาแต่ไหนแต่ไร ควีนรอพี่คิงอยู่ บอกว่าทำธุระเสร็จแล้วจะมารับ เธอดันมือชายหนุ่มออกให้รู้ว่าคลายเมื่อยแล้ว เหรอ แล้วควีนอยากกลับหรือยัง หรืออยากไปไหน เดี๋ยวอาร์มไปส่งให้ ก็ตั้งใจมาให้ทันรับเธอหลังเลิกเรียน ไปก็ได้ แต่ขอโทรหาพี่คิงก่อนเผื่ออยู่แถวนี้แล้วจะได้ไม่สวนกัน คนรอฟังข้อเสนอยังนั่งยิ้มเอนตัวสบายๆรอคนเป็นพี่ชายตัดใจเอ่ยปาก คุณชอบน้องสาวผม ก็แค่ถูกใจ ธีรดลตอบทันควันจนอรันแทบลมออกหู คุณต้องการจะควีนแค่ไหน อรันถามด้วยความหวังว่าน้องสาวของเขาจะไม่ต้องเสียเปรียบมากนัก คุณคิง ถามไม่สมกับที่เคยเป็นเพลย์บอยเลย ผู้ชายควรต้องการแค่ไหน โดยเฉพาะผู้ชายที่อยู่ในสถานะเจ้าหนี้ เอางี้ดีกว่า เอาเป็นว่าผมไม่บังคับ เราแค่ทำการแลกเปลี่ยนกัน ไม่พอใจของที่นำมาแลกก็ถือว่าจบ ส่วนเรื่องหนี้10 ล้าน ผมจะค่อยๆคิดว่าควรเรียกคืนเมื่อไหร่ ถ้าคุณหามาคืนไม่ได้ ผมก็แค่ฟ้อง ธีรดลแสดงท่าทางเป็นต่ออยู่มาก อรันเครียด เขาไม่ได้อยากเป็นพี่ชายเลวที่ขายน้องกิน แต่ตอนนี้นอกจากธีรดลก็ไม่มีใครที่จะช่วยต่อสายป่านให้เขาได้ เต็นท์รถจะหาใครหน้าไหนมารับซื้อ ส่วนบริษัทนำเข้าที่ได้รับมรดกจากพ่อ จะปล่อยให้พินาศคามือยิ่งไม่ได้ใหญ่ กำลังครุ่นคิด โทรศัพท์มือถือราคาแพงก็สว่างวาบขึ้นมา เห็นชื่อคนปลายสาย อรันยิ่งขมวดคิ้วมุ่น ผมจะให้คุณต่อลมหายใจก่อนสัก5 ล้าน เริ่มจ่ายดอกเบี้ยเดือนหน้า คุณว่าดีไหม แลกกับมื้อค่ำวันนี้ เหมือนสวรรค์ลอยลงมาเพียงครู่ อรันยังไม่ทันคว้าจับก็ต้องกลับมาเครียดอย่างเก่า สายตาของธีรดลแค่มองผ่านมาเพียงนิดเดียวก็เห็นรูปน้องสาวบนหน้าจอมือถือจึงรีบยื่นข้อเสนอ วันนี้แค่ร่วมโต๊ะกันดีไหมครับ อรันกำลังถูกกดดันให้ต้องรีบตัดสินใจ สุดท้ายก็ต้องเลือกกดรับสายเพราะน้องสาวรอนานแล้ว ว่าไงควีน พี่คิงใกล้เสร็จหรือยังคะ เลิกเรียนแล้วเหรอ อรันถาม ใช่ค่ะ ถ้าพี่คิงติดธุระไม่ต้องมารับก็ได้ พอดีอามาหา จะไปส่งที่บ้านให้อ่ะ พี่ว่าควีนมาหาพี่ดีกว่า ตอนนี้พี่อยู่ที่ร้านอาหาร Take Time Restaurant เสร็จธุระแล้วเราค่อยกลับพร้อมกัน อรันตัดสินใจฉับพลัน แค่มื้อเย็นในเวลาสั้นๆ คงไม่เป็นไร เอาเหรอ ถ้างั้นก็ได้ค่ะ หลังวางสาย อรันมองคนยิ้มพอใจ หวังว่าคุณจะทำตามสัญญา5 ล้านวันนี้กับมื้อค่ำเท่านั้น จะไม่มีการล่วงเกินน้องสาวผม แน่นอน ตามนั้น ธีรดลยักไหล่ นั่งยืดตัวตรง หันไปขยับเมาส์ให้หน้าจอคอมพิวเตอร์ทำงาน ค้นหาไฟล์เอกสารสัญญาเงินกู้ฉบับเก่าที่เขาเคยทำไว้เมื่อ5 ปีก่อนกับพ่อของอรัน จัดการพิมพ์แก้ไขวันที่ให้เป็นปัจจุบัน เปลี่ยนชื่อผู้ขอกู้และจำนวนเงิน โดยไม่ลืมระบุเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยที่ต้องการ รอบคอบ รักษาผลประโยชน์ของตัวเองทุกเม็ด ไม่นานเอกสารที่สมบูรณ์ก็ถูกพิมพ์ออกมาวางลงตรงหน้า เขาจะทำอะไรได้ นอกจากเซ็นชื่อแล้วส่งคืน รอคอยเงินที่จะช่วยเขาต่อลมหายใจได้อีกสักเดือนก็ยังดี ที่นี่อีกแล้ว ไปทำไมนักหนานะ อันตรารำพึงรำพันหลังวางสาย พี่ชายเธอไปเจอเขาคนนั้นอีกแล้ว คราวก่อนมาส่งเธอแล้วก็ไปที่นั่น แต่พอเธอเลิกเรียนพี่ชายมารับไม่ได้ให้ตามไปหาอย่างเช่นวันนี้ มีอะไรหรือเปล่า อ๋อ ไม่มี อามรู้จักร้านอาหาร Take Time Restaurant ไหม รู้จักสิ ร้านทั้งใหญ่ทั้งหรูขนาดนั้น พี่คิงอยู่ที่นั่นเหรอ ใช่ ไปส่งควีนได้ไหม เกรงใจนะ แต่ไม่อยากนั่งแท็กซี่คนเดียวอ่ะ คนเกรงใจยิ้มอ้อน ได้สิ ก็ตั้งใจมารับอยู่แล้ว เห็นรอยยิ้มหวานๆแล้วอยากจะทำมากกว่ายิ้มตอบ แต่กลัวเธอไม่พร้อม ออกจากมหาวิทยาลัยไม่ถึง15 นาทีก็ถึงร้านอาหารที่ว่า อันที่จริงที่นี่มีความหรูหรา ต้องจัดว่าเป็นระดับภัตตาคาร เพียงแต่การตกแต่งไม่ได้ออกไปทางร้านอาหารจริงจังซะทุกส่วน ชั้นล่างของ Take Time Restaurant เป็นสวนหย่อมเปิดโล่ง ใช้ร่มสีขาวคันใหญ่กางไว้กันแดดเป็นระยะสำหรับให้ลูกค้านั่งดื่มกาแฟ ถ่ายรูปกับดอกไม้หลากหลายพันหลากสี ตอนกลางคืนจะเปิดไฟสีส้ม ดูแล้วโรแมนติก เหมาะให้คู่รักสั่งอาหารมาเสิร์ฟตรงนี้อีกด้วย อินทัศเลี้ยวรถเข้าไปทางด้านหลังซึ่งเป็นลานจอดรถขนาดใหญ่ มองด้วยตาเปล่าน่าจะรองรับรถได้ถึงหลักร้อยคัน นั่นรถพี่คิงนี่ อามจอดข้างๆรถพี่คิงก็ได้ค่ะ เบนซ์สปอร์ตคันสีดำเลี้ยวขวับเข้าช่องจอดได้อย่างชำนาญ ขอบคุณที่มาส่งนะคะ อันตราเปิดประตูรถกว้าง รอยยิ้มหวานๆที่ส่งมาทำอินทัศแทบใจละลาย เดี๋ยวก่อนสิควีน คนมาส่งดึงแขนรั้งไว้ก่อนที่หญิงสาวจะก้าวลงจากรถ เมื่อไหร่จะรู้สักทีว่า อามไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อน รู้สิ เรื่องแค่นี้ต้องรู้อยู่แล้ว เพื่อนที่ไหนจะซื้อดอกไม้สีแดงให้เธอทุกสัปดาห์ ผ่านมาหลายปีก็ยังคงซื้อให้สม่ำเสมอ แล้วทำไมยังเฉยอยู่อีก แล้วควีนต้องทำยังไง อินทัศเงียบไปเพราะลืมคิดถึงข้อนี้ เขาเองก็ยังมีหน้าที่ที่ต้องทำว่าไง อันตราทวงคำตอบ อีก2 ปีอามกลับมา เราเป็นแฟนกันนะ ถึงตอนนั้นค่อยมาขอเผื่ออามไปเรียนที่โน่นแล้วเจอคนที่ชอบคนที่ใช่ อันตราคิดเช่นที่พูด อนาคตเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ไม่มีทาง อามชอบควีนมาตั้งนาน กลัวแต่ว่าควีนจะไปชอบคนอื่น กลัวมีคนมาจีบควีนตอนที่อามไม่ได้อยู่เฝ้า ตั้งใจเรียนเถอะนะอย่าคิดอะไรล่วงหน้าเลย ควีนยังไม่คิดมีแฟนตอนนี้ อยากเรียนให้จบก่อน ยังเหลืออีกตั้ง1 ปี ไม่รู้ว่าจะทำวิจัยผ่านหรือเปล่า เผลอๆอาจจบพร้อมอาร์มกลับมาก็ได้ อย่าลืมสิว่าควีนไม่ได้เรียนเก่งเท่าอาร์ม ถึงเธอจะเรียนดีแต่ก็ไม่จัดว่าอยู่ในระดับท็อป อินทัศต่างหากที่เรียนเก่งมากถึงขั้นได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจนที่บ้านต้องผลักดันจนได้ทุนไปเรียนต่อเมืองนอก พูดเกินไป แค่นี้ควีนก็เป็นควีนในใจของอาร์มแล้ว กลับมาเราเป็นแฟนกันนะ อินทัศคว้ามือเล็กไว้กระชับแน่นขอความมั่นใจ ยิ้มหวานๆของคนรับปากทำให้เขายากที่จะหักใจ อินทัศฉวยจังหวะเผลอดันจมูกโด่งของตัวเองชนแก้มหญิงสาวเล็กน้อย อยากหอมอยากจูบอยากกอด แต่ก็ยังต้องรักษาเกียรติของเธอไว้ รอวันที่กลับมาจะทำทุกอย่างตามใจปรารถนาให้คุ้มค่ากับที่ต้องหักใจรอมานานหลายปี คนบ้าไม่คุยด้วยแล้ว อันตราดึงข้อมือตัวเองออกด้วยความเขินอาย อุ้มกุหลาบแดงช่อใหญ่ ยืนโบกมือรอส่งอินทัศก่อน แล้วค่อยเข้าไปหาพี่ชายอย่างไม่รีบร้อน